สวัสดีครับ ก็พบกับเฮียนะครับ กับช่อง BMB บลาดโมบีนะครับ และ วันนี้เราจะมา สร้าง monster ครับใน Mutant สอง Fighter Fighting Cup นะครับ เรามาสร้างปีศาจสู้กันเถอะ นี่ Create ครับ Your Mutant โอ้ ยึดเป็นเป็นแบบเป็นสัตว์นะครับ ที่มีอยู่บนโลกจริงนะครับ แต่มีการ ทำให้กลายพันธุ์อย่างรุนแรงนะครับ หน้าตาก็อาจจะอุบาทหรือว่าจะน่ารักก็บางตัวนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับผม ว่ากันไปครับ To better อุ้ย โอ้ เอาคือเริ่มเลยยังไงเนี่ย โอ้ย Weekend Buddy นะครับ เจอกับ Dangerous Fox นะครับผม เราก็ได้ตอนแรกนะครับ เราก็ได้หมามาก่อนครับ โดยการที่เราเตะก่อนครับนี่นะ โอ้ย มันกัดเรา มีดาบด้วยครับ ลองใช้ดาบดูฮะ เป็น special นะครับ อ๋อ คือเพิ่มพลัง Attack นะฮะ ใช่ไหมใช่ไหมเพิ่มพลัง Attack ครับ มาพอเพิ่มขวดเลย เอาหน้ามาไม่ โอ้โห เจ้าแค่สะกิดข้าเท่านั้นแหละ ถีบให้ถีบด้วยขาหลังครับ บุช เรียบร้อยเย้ Victory แปลรางวัลกันครับ นี่ครับ เราได้งับมานะครับ กลับไปที่แลบเราก่อนครับ ตึ๊ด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 นี่ครับ มีมากมายเลยครับ ท่าโจมตีของเรานะครับ แต่เราต้องทำการ โมหมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้ตะกี้มันไม่ใช่ท่านี่มันเป็นการโมปากของหมาเราเนี่ย อ่ะครับ ตอนนี้เขาบังคับเราอยู่เราก็ทำตามเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ เราเปิดทัวร์นาเมนต์ก่อนเลยครับ เราขอทูแลบนิดนึงตะกี้โอ้ยกำลังดูแลบเลยอ่ะ อ่า นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีปากให้เป็นสีฟ้าได้เห็นไหมฮะนี่โว้ยเยอะแยะเลยครับ อันนี้อันนี้ยังไงอ่ะ เราลองได้ไหมลองดิ เราไม่มี resource นะครับ พอนะครับ เราจะต้องไปที่ร้านนะครับผม นี่มันต้องขึ้นเป็นสีเขียวใช่ไหมฮะ เราถึงจะใช้ได้นะฮะ โอเคโอเค ลองไปที่ shop ดูนะฮะ อ่ะ เราก็ไปผ่านทัวร์นาเมนต์กันครับ เพื่อจะเก็บของมาทำการโมนะครับ หมาน้อยของเรานะครับ ว้าว โอ้ย ขู่กันใหญ่ <laughs> เราไปเสริมเขี้ยวมาแล้วครับ อืม กัด โอ้ย กัดมีเลือดด้วย โดนถีบ อย่านะเบาๆ ปิ้ง โอ้ย Your turn กัดต่อครับ มันต้องหงต้องหิวทั้งสิ้นครับ โอ้ย โดนขาหลังครับ โดนขาหลัง มีมีผ้าพันคอด้วยเมื่อหมาเกาหลีป่ะวะเนี่ยเดี๋ยว นี่ฮิวครับ โอ้ย <laughs> ฮิวไม่ขึ้นอย่างฮิวได้ไหม อ๋อนี่เขาก็ฮิวขึ้นอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยมีอะไรครับ มี โอ้ย เราสามารถเปลี่ยนนะครับ ได้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนการโจมตีหรือว่าจะเป็นการแบบฮิวนะครับ ตัวเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อ่า กัด โอ้ ตาย victory ลุยต่อครับ นี่เราได้อะไรมาเพิ่มอีกแล้วครับ อ่า support select ครับผม อุ้ย อะไรอ่ะ มี support ด้วยฮะ อ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คลิกเลือกอะไรไม่ได้เลยเอา นี่เราจะต้องใส่เข่าให้มันเหรอเนี่ย เอาเอาว้าว โอ้ <laughs> โอ้ย เป็นแกะเป็นแพะไปแล้ว โอ้ย มี defense ครับ นี่ มี attack นะครับ เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีเขาได้นะครับ defense นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ อาจจะเพิ่มเกล็ดเพิ่มอะไรเนี่ย โอ้ย มีเหนียง มีอะไร มีขนมากมายครับ อันนี้ก็รอการ รอการเนี่ยครับ ซื้ออยู่นะฮะ ไปครับ ตอนนี้มีเขาแล้วนะฮะ <laughs> ลุย นี่ Dirty ครับ เราเปลี่ยนชื่อด้วยครับ เป็น Dirty Bulldog นะฮะ เป็น Bulldog สกปรกนะครับ กัดพร้อมกับฮิวตัวเองครับ เป็นยังไงล่ะ นี่ แล้วเราก็ใช้ทำไมครับเนี่ย โอ้ มันปล่อยพิษใส่เราได้ด้วย งูกดน้องงอแล้วกัดมัน ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เก่งฉกาจนะครับ มาชกันนะฮะ คืออย่าได้กลัวสิ่งใดครับ นี่ เพราะเราตีแรงมากครับ เขี้ยวเรา เขี้ยวเราขาวและยาวมากนะฮะ มีป้องกันด้วยครับ ป้องกันเราซ้ำนะครับ นี่ เราต้องดูด้วยนะครับ นี่มันจะมี turn บอกอยู่นะครับ ว่าเนี่ย turn ต่อไปมันจะ heal นะครับ อีกสาม turn เนี่ยเราจะมีการป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใช้ท่าให้ถูกนะฮะ ไม่งั้นก็ต่อไปหลังๆนี่อาจจะแพ้ได้ครับ เห็นไหมครับ มัน heal เวแล้วอ้อยรู้สึกเลือดเราจะน้อยกว่ามันแล้วครับ ต้องฮิวแล้วฮะ โอเคครับ เราทราบแล้วฮะ heal สาม turn นะครับ ขนาดเราป้องกันแล้วนะฮะเนี่ย Low เอช พี Tap here to open shop ไม่ครับ เราจะไม่ shop นะฮะ เราเปลี่ยนได้สามครั้งนะครับ ว่าจะเป็นโจมตีหรือว่าจะเป็น Attack นะครับ <laughs> อีหมาตัวนี้มันถึกขึ้นเยอะเลยครับว้า ป้องกันไม่ทันแล้วจะหนู ฉันฮิวด้วย กัดเลย ซ้ำ โอ้ย โอ้ย ดูดเลือด นี่แน่ไปเกิด งืดงืด ได้อะไรมาไหมฮะ ได้อะไรมาทำให้เราประหลาดมากขึ้นไหมฮะ ตึ๊ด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  เราจะสู้มันไหวไหมครับเนี่ย รู้สึกว่า โอ้ นอกจากหมาแล้วนะครับ ยังมีแมวด้วยนะ <laughs> แมวที่เหมือน เออไม่ใช่สายเงิน โอ้ใช้เงินเยอะเลยอ่ะทำไมมีสัตว์อยู่แค่สองประเภทเอง เราควรที่จะได้ โอ้ มันมีสามเขาแล้ว โอ้ my god แอทเทค นี่แน่อุ้ยยังตีแรงอยู่ครับ เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ต่อยให้งง ไม่งงด้วยอ่ะ เออ งงแล้ว stun ครับ stun stun แล้วงับเอาเลือดด้วยฮะ นี่แน่ ควรต่อเนื่อง นี่ เขามึงจะเยอะไปไหนเนี่ย อ๋อ มันตดใส่เราอ่ะโอ้ยตด สนใจที่เราฟด ต่อเลยนี่ อุ้ยเราโดนพิษด้วยครับ เราน่าจะโดนหนักเลยฮะตอนนี้ เราไม่สนครับ เพราะมันใกล้ตาย อุ้ยไม่ตายครับ ทำไมมันเลือดมันขึ้นเร็วจังวะ Oh no Oh what's mean What's mean Oh no what Oh healing healing โอ้ฮิวอย่างนี้โดนตบอย่างเดียวครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไรครับ special ครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วฮะ โอ้ไม่ เพิ่มพลังโจมตีแล้ว มึง stun ไปก่อน โตชิก โอเคอีกรอบหนึ่งครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ซัดอีกรอบหนึ่งเลย special จะเพิ่มพลังโจมตีหา stack อะไรเดี๋ยวเร็วเข้าเร็ว โอ้ยโอ้ยเพิ่มเพิ่มแล้วเพิ่มอีกว้าควรหน้ามัน นี่ เพิ่มพลังโจมตีอย่างรุนแรงครับ นี่ครับเราก็ได้นี่ครับนี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ได้มาแล้วครับบวกสามนะครับอีกหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะ เพิ่มความอุบาทให้กับสัตว์ของเราได้แล้วนะครับ นี่เขาบอกให้กลับไปเลยครับเพราะว่าสงสัยจะได้แล้วฮะได้เจเนซิสมาแล้วฮะ อ๋อเป็นนี่นะครับกรงเล็บนะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรเนี่ย ขนนะครับแผงขนนะฮะ เราเอาเล็บดีกว่า เพิ่มเล็บให้หมาเรา โอ้โห นี่เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็เพิ่มพิษให้ขามันได้ด้วยนะ <laughs> เราจะพูดพูด support ถ้าเล่นกันต่อไปนี่มาเราต้องอุบาทมากแน่นอน แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้เขาแข่งกันอุบาทฮะ เออสนุกดีครับเกมนี้สนุกตรงที่ว่าเราหมาเรามัน มันจะอุบาทไปได้ถึงถึงระดับไหนนะครับ โอ้ หมาเราอุบาทไม่เท่าหมามันครับตอนนี้มือโอ้ยแบงเป็นอะไรเนี่ย แขนเป็นมดเป็นอะไรไปโอ้โหดูขาสารพัดครับ โอ้ยเอาไงดีเนี่ยเอาเพิ่มพลังโจมตีก่อนครับ ตอนนี้ ตอนนี้เชฟแบร์นะครับได้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็โดนตดไปหนึ่งเม็ดด้วยนะครับตอนนี้เราก็โดนตดอย่างยาวนานนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราจะกัดแล้วเพิ่มเลือดเลยครับ กลายเป็นเชฟแบร์ไปแล้วนะฮะ เมื่อเพิ่มพลังโจมตีก็ เราต้อง attack อย่างรุนแรงเท่านั้นแหละครับตอนนี้ เพื่อชิงนำหน้าไปก่อนนั่นไงครับถึงแม้เขาจะฮิวได้เราก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าเรายังเพิ่ม attack ได้อีกหนึ่งนะฮะแล้วเราก็งับเข้าไปตรงนี้ครับไส้แตกแน่นอนครับ นี่ได้มาเยอะเลยฮะของ ถ้าเรายังไม่พอนะครับเราก็กลับไปกัดมันเพิ่มนะฮะ เป็น medium แล้วครับโอ้โหมีเมดูซ่าเป็นงูออกมาด้วยนะครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ตอนนี้ defense เราสามารถที่จะติดแผงขนเม่นนะฮะ เพิ่ม เอช พี สิบนะครับแล้วก็ Active Skill นะครับเป็นการป้องกันนะครับไป เพิ่มขนเม่นให้เลย หมาน้อยของกู มาเจออี poison ครับ อีหมา อีหมาพิษนะครับ เป็นหมาเมดูซ่านะครับ เป็นไงล่ะมึงหมา โอ้ ถ้าเจออีกสิบด่านนี้อีนี่เละกว่านี้นะฮะ เป็น poisonous นะครับ Dragon Tail นะครับ เป็น ตัวพิษ นะครับ ที่มีหางเป็น dragon นะครับ กูเห็นเป็นงูชัดๆนะฮะ มาปุ๊บแม่งมันมันจัดพิษมาให้เราก่อนเลยครับ เราก็ฮิวไว้ก่อนเลย โอ้ no เลือดลดซวบๆเลย ซวบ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 ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งฮะ ไม่ได้ด้วยครับ ช่วงนี้ต้องฮิวก่อนแล้วครับฮิวอย่างเดียวครับ ตอนนี้ healing ไว้ก่อน โอ้ย เตะเบาๆ อย่าเตะ โอ้ย เราโดนตดเนี่ยครับ หนักเลยฮะ ไม่เคยกลัวนะครับ อย่า เราไม่ใช้ shop แน่นอนครับ นี่ โอ้ย เอา stun ก่อนเลยครับ โอ้ย stun ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตามด้วยการข่วนอย่างรุนแรง สวก โอ้ยหิวด้วยหิวด้วยหิวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่วนด้วยเล็บที่เราเสริมมาครับ โอ้ ข่วนต่อเนื่อง นี่เลย ต่อยแกฮิวแกก็ฮิวไม่ทันหรอก โอ้ทำไมมันฮิวต่อเนื่องวะ I know สตันไปเลยมึง นี่แน่ งับซ้ำ เคียวงง งานนี้เราชนะแน่นอนครับ ตะปบ What เอ้ย งับดอกสุดท้ายครับ จบเกมครับ ปิดฉาก โอ้โห ได้ secret key ครับ เอามาทำอะไรเอ่ย เปิดนะฮะ เปิดขออะไรได้ดีๆหน่อยเถอะ อุ้ยได้เงินถึงสองร้อยนะครับ แล้วก็ได้อาวุธอะไรสักอย่างมาฮะ มาเราคงจะได้เตรียมตัวอุบัติกันแล้วครับตอนนี้ นั่นก็คือ support นั่นเองที่เราได้มานะครับ เป็นหางนะครับ ฟรี ฟรี mutant นะครับ ไปจัดไปครับ หางดาบ โอ้ มีโซ่ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มีตรงไหนที่เราสามารถทำได้อีกครับ ใช้เงินซื้อได้ไหม ไม่ได้ด้วยฮะ ตรงนี้ นี่ เรามาดู buff ตรงนี้ก่อนครับ ซื้อนะครับ ลองซื้อดูนะครับ ผม Defense Defensive Stand นะครับ เพิ่มพลังโจมเอ่อเพิ่มพลัง Defense นะครับ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้ย นี่ครับ ซื้อไปเลยฮะ Berserk นะครับ เพิ่มพลังความบ้าคลั่งนะครับ เพิ่มการเคลื่อนไหว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack นะครับ แต่ Defense ก็จะลดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้เป็น Poison นะครับ โอเค เราซื้อ Poison ดีกว่าครับ น่าจะ work กว่านะฮะ อันนี้ Potion นะครับ ง่าไปดูด่านสองกันกันครับ ก่อนที่เราจบเกมนี้ไปนะฮะ ตอนนี้เราจะเจอกับบูโดเบอร์แมนนะครับ เราจะสู้กับโดเบอร์แมนนะฮะ เป็นหมาโดเบอร์แมน ส่วนเรานะครับก็เปลี่ยนชื่อไปอีกแน่นอนนะครับ ซึ่งของเราก็จะเป็น Saber Fighting Saber Tooth นะครับ กูฟี่เจอกับ Fighting Doberman งับแหลกฟรอกเฮ้ยหมามัน โอ้โหเตะสี่กีบเลยเหรอ มึงเตะเตะสี่กีบนี่นะเตะสี่กีบเหรอ เห็นไหมว่าพี่โมมาเยอะอ่ะ พี่หมดไปเยอะนะเว้ย พี่ไม่ได้มาเล่นๆนี่ โอ้ย หนูฮิวด้วย หนูฮิว หนูฮิวไปก็เท่านั้นแหละ พี่งับ หนูก็ตายแล้วไม่เงี้ยโอ้เออเสียงเข้าไปถึงเนื้อในนี่นะโอ้ย น้องเขามีพลังป้องกันที่รุดค่อนข้างจะแบบแข็งแกร่งนะฮะ หาได้กลัวไหมครับ เดี๋ยวก็ซัดขนเม่นใส่ซะเลย มีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนโอ้ยน้องฮิวใหญ่เลยครับ น้องฮิวใหญ่เลยฮะ น้องจะฮิวทำไมครับ นี่อุ้ยพลังป้องกันครับ สามดอกนะครับ พร้อมกับฮิวนะฮะ น้องเขาอะไรกันครับ น้องเขาตายยากใช่ไหมฮะ ตายยาก นี่นะ ตายยากเหรอโอ้ยทำไมฮิวมันโหดจังวะ เฮ้ย เอาไปฮิว มึงฮิวสองรอบ ฮิว ฮิวแล้วมีป้องกันครับ มารอบหน้ามันป้องกันครับ เราฮิวครับ มา เอาบองซิเวอร์เฮ้ยเอา เออ เออ โอเค หมดป้องกันแล้ว เจอตาหน้าเสร็จแน่ โอ้โห แล้วมันทำไม มันทำไม critical ครับ มันจะไป critical ตีขาหลังเลย เอาขาหลังไม่ค่อยได้ใช้ นี่ถีบขาหลัง โอ้ย มันกัดหนังหน้าเลยอ่ะ นี่ ดูดเลือด สวบ ไม่ไหวแล้ว อุ้ยนี่ท่าใหม่ครับ special แล้วครับ สะกดจิตเหรอฮะ คืออะไรครับ เป็นท่าของขนเม่นนะครับท่านี้ <laughs> งงกันเป็นตามๆครับ งง งงเงิบ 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 เพิ่มพลังโจมตีครับ แล้วก็ทำให้งงนะทำให้ตัวเองงง <laughs> ว้าวเอาตายเอง สงสัยงงจนตายนะ เอยเออ แก้เครียด แก้เครียดดี อ้าว มาแล้วครับ ความประหลาดของตัวเรา ยังไม่จบสิ้นแค่นี้ครับ เราสามารถเพิ่มแผงขนได้แล้วครับ ตอนนี้ มาเพิ่มแผงขนกันครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ สวาโอ้ เพิ่มแผงขนขานะครับ โอ้ย ทีนี้ต่อไปนี้เราเตะขาหลังนี่ก็จะรุนแรงแล้วนะครับ ไปครับ จบกันไปครับกับ Mutant นะครับผม Fighting Cup นะครับ มาภาคสองแล้วครับ เป็นเกมที่สนุกดีเลยทีเดียวครับ เหมือนกับเรามีหมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะทำไงให้มันอุบาทชาติชั่วนะครับ แล้วก็ไปสู้กับเขาได้นะครับผม ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูครับ สนุกจริงๆครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปโมหมาให้ชั่วร้ายกว่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดใครมีโอกาสก็เดี๋ยวได้เจอกันนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ